เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดรวมนะคะ มีเห็ดหน้าแหล่ เห็ดดอกไคนะคะพี่น้อง แล้วก็สิเห็ดดิน เห็ดแดงนะคะ ปนกันไป นี่เฮาก็พ้อแล้วนะคะ งามๆเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ แต่ว่ายังเก็บมาหลายแล้วค่ะ ว่าสิบ่ถ่ายค่ะ แต่ก็อดบ่ได้ มันงามแฮงค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดไค เห็ดหน้าแหล่อยู่นำกันเลยค่ะ งามๆค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง เห็ดไคเขียวค่ะ เบิ่ง บักงามเลยค่ะ พี่น้อง กี่เห็ดไคดอกบักใหญ่เลยค่ะ อันนี้ยังขึ้นมาสูงเลยค่ะ ค่อยๆไต่งอมๆขึ้นมาค่ะพี่น้อง มันสั้นค่ะ อ้วนๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาไต่เห็ดยามมื้อเช้านะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดไคเห็ดหน้าแหล่นะคะ เห็ดรวมๆทั่วไปนะคะพี่น้อง เฮาก็พ้อแล้วนะคะ กี่หนึ่ง เบิ่งค่ะ งามๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาไปหาต่อกันค่ะพี่น้อง คันมาไต่เอา เฮาสิเห็นดอกกีมันหลายนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กีหนึ่งค่ะพี่น้อง อึ๊บ หอยกำลังกินเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง หอยกำลังกิน นี่ค่ะ นี่เป็นเห็ดหน้าแหล่นะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกใหญ่ๆแข็งๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ นี่งามๆเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้บักงามเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่มันกอดกันไหมค่ะ โอ้ย ดอกบักใหญ่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่แข็งๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป่านี้ ป่านี้งามแฮงค่ะ แต่ว่าขึ้นไปเทิงเขาหังหลายค่ะพี่น้อง เป็นชั้นแบบนี้เลยค่ะ บ่ได้ย่างไกลค่ะ เก็บแป๊บเดียวเต็มกะกร้าเลยค่ะ แต่ว่ามันลำบากตอนเอาลงมานะคะพี่น้อง ขึ้นเขาสูง เห็ดหลาย แต่ว่ายามเฮาเอาลงมา มันเอาลงมายากค่ะ เบิ่งค่ะ งามๆเลย พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เบิ่งค่ะ มันบานมาตั้งแต่อยู่ในดินเลยค่ะ อยู่เหง้าไม้ค่ะ ทางเพชรบุรีเพิ่นเอิ้นเห็ดเต็งรังนะคะ เพิ่นเอิ้นบ่คือเฮานะคะ เห็ดเต็งรัง เดี๋ยวรอบนี้คันเห็ดหมู่นี้วาย เห็ดอันละโงกก็สิขึ้นเด้อค่ะ ลุงเพิ่นบอกมานะคะ เพิ่นเป็นคนเพชร เบิ่งค่ะ งามๆเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ใกล้สิแจ้งแล้วค่ะ ดอกนี้บ่ได้หรอกค่ะ ได้ดอกเดียวค่ะ แข็งๆเลยค่ะพี่น้อง พี่น้อง จีเห็ดไคดอกบักใหญ่เลยค่ะ อันนี้ยังขึ้นมาสูงเลยค่ะ ค่อยๆไต่งอมๆขึ้นมาค่ะพี่น้อง มันสั้นค่ะ อ้วนๆเลยค่ะ จีนี่เกิดอยู่ขวยมดแดงแล้วค่ะพี่น้อง มดแดง ได้บ่ค่ะ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง ตัดเอานะคะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง จีงามๆเลยค่ะ มันสั้นค่ะ มันตั้งค่ะ มันตั้งกล้องยากนะคะ ป๊าดพี่น้อง เห็ดไคไหมค่ะ จุ่มเนี่ย เบิ่งค่ะ อู้ หินค่ะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เช้าแล้วค่ะ เองก็สิปิดแฟลชแล้วค่ะ พ้ออีกสองบานค่ะพี่น้อง เอ้ย บานหนึ่งกับจุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดไคค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> หอยมากินค่ะ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ พี่น้อง อันนี้เห็ดหน้าแหล่นะคะ นี่ค่ะ ม่วงๆ บางเทื่อมันก็สิเป็นดอกสีขาวนะคะ เห็ดหน้าแหล่ มีสีม่วงกับสีขาวค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เย็นด้วยค่ะ ยังสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง แข็งๆค่ะ มันแข็ง แดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ไหมค่ะ มันบานมาตั้งแต่อยู่ในดินค่ะ บ่เฒ่าเลยค่ะพี่น้อง แข็งแข็ง ดอกใหญ่ๆค่ะ เห็ดไคค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง กีบักใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ดอกบักใหญ่เลยค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาทุกมื้อบานทุกมื้อค่ะพี่น้อง ย่างเก็บแต่ของเก่าก็เอาบ่หมดแล้วค่ะ อึ๊บ หน้าแหล่ค่ะพี่น้อง งามงามค่ะ นะคะ มันเอียงอย่างน้อยนะคะพี่น้อง มันชันค่ะ อันนี้อยู่เทิงผาแล้วค่ะ เทิงเขาแล้ว เบิ่งค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ อุ๊บ มันชันค่ะพี่น้อง มันต้องเอามือยั้งไว้ค่ะ เห็ดไคค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามๆเลยค่ะ อึ๊บ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง อึ๊บ เห็ดดอกไคค่ะ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง กีงามๆเลยค่ะ กีไก่เกลือกินค่ะ ดอกเนี่ย เบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเครื่องหนึ่ง ดอกไคค่ะพี่น้อง สองดอกเลยค่ะ งามๆค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดดอกไค นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดไคเขียวค่ะ เบิ่ง บักงามเลยค่ะ อันนี้ตูมมันค่ะ มันบานมาตั้งแต่ในดินค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ เบิ่งค่ะ งามๆเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไคค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง กีเห็ดดอกไคค่ะ เห็ดดอกไคค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง พี่น้อง มันเกิดในเหง้าไม้นะคะ ง่าไม้ เห็ดไคค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขามันสั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ ดอกไคค่ะพี่น้อง หักออกค่ะ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง แดดออกค่ะพี่น้อง กี่เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดดอกไคยักษ์ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกเป็นไง เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกว่าไงค่ะ หนอนมันเจาะค่ะ เนาะ งามงามค่ะ นี่ค่ะ อันนั้นลูกมันค่ะ เฮาบ่เอานะคะ มื้อรุ่นเฮาจั่งมาเอาแม่น เมื่อยค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไคค่ะ หักเอาค่ะพี่น้อง มันอยู่ในซอกหินเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง เกิดอยู่ซอกหินเลยค่ะ งามค่ะ เห็ดดอกไคค่ะ งามหน้าเลยอะค่ะพี่น้อง งามแฮงค่ะ อันนี้อยู่นำกันสองดอกเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ หน้าแหล่สองดอกค่ะพี่น้อง รวมกันเลยค่ะ ดอกม่วงๆค่ะ ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง บางหม่องมันก็ม่วง บางหม่องมันก็ออกขาวๆม่วงๆค่ะ ลางหม่องก็ขาวไปเลยค่ะ คือจั่งเห็ดดินค่ะ แซ่บคือกันค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้กันเลยค่ะ ดอกนี้ยังงามค่ะ ม่วงๆค่ะ งามค่ะแฮง งามแฮงค่ะ บอกก็บ่ถืกหรอกค่ะพี่น้อง เมื่อย <laughs> ขอโทษขออภัยนำนะคะ เบิ่งค่ะ เห็ดหน้าแหล่ งามงามค่ะ เบิ่งค่ะ งามงามเลยค่ะ ปึ๊บ มือหนึ่งถือกล้องค่ะพี่น้อง มันสั่นแฮง งามงามค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง งามเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งามเลยค่ะ นี่ค่ะ งามเลยค่ะ อันนี้สองกีค่ะ กีเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง พี่น้องกำลังขึ้นจากดินเลยค่ะ งามค่ะ อันนี้เห็ดดอกไคค่ะ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง ปื๊ดใหญ่แฮงค่ะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะ โอ้ มือหนึ่งถือกล้องค่ะ มือหนึ่งถือเห็ดค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เห็ดไค เอ้ย อันนี้เห็ดไคค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดไค เห็ดหน้าแหล่อยู่นำกันเลยค่ะ งามๆค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ ลองเบิ่ง เห็ดหน้าแหล่ดอกบักใหญ่ค่ะ เบิ่งค่ะ สองดอกเลยค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ หลายแฮงค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้ถ่ายหมดทุกดอกนะคะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยค่ะ งามๆแข็งๆเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งเห็ดหน้าแหล่กอนี่ค่ะพี่น้อง มันสิเป็นกอจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นดอกสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ กอบักใหญ่ค่ะ อยากให้พี่น้องมาเก็บนำเด้อค่ะ หลายแฮงค่ะ แต่มันยากโควิดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาหาได้มื้อนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง